รีวิวตัวกล้องนะครับ 4G นะครับ ขนาดเล็กมากนะครับ อันเท่าฝ่ามือเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใส่ซิมนะครับ นาโนซิม นะครับ มีช่องใส่ซิม นะครับ แล้วก็เนี่ยเป็น 4G นะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีอินฟราเรดข้างหน้าด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาดู นะครับ มีฐานตั้งให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัว แอปพลิเคชันกัน แอปพลิเคชันพอโหลดเสร็จสแกน QR เสร็จนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยทีนี้ทดลองมาติดตั้งบนรถให้ดูนะครับ ซึ่งจริงๆก็สามารถติดตั้ง ไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ เอาไว้ดูเด็กเล็กก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีวัตถุเคลื่อนไหว นะครับ ก็ สามารถที่จะเดี๋ยวดูภาพนะครับ อันนี้เราหมุนกล้องให้เห็นนะครับ พอมีวัตถุหรือมีคนหรือเดินผ่านเนี่ย กล้องก็จะทำการแจ้งเตือนมาที่ แอปมือถือด้วยนะครับ ก็มีวัตถุวิ่งผ่าน นะเปิดเสียงได้ ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
นะครับ ก็จะโชว์ให้เห็นว่าเนี่ย
นะครับ
มี
ก็จะโชว์ให้เห็นว่าเนี่ย
การเคลื่อนไหวผ่านนะครับ ก็สามารถพูดคุยได้นะครับ ฮัลโหล test ทดสอบ